กำไรเยอะมากนะครับหอยนะครับนี่จะเป็นหอยโข่งจากแมคโครนะครับผมซื้อกิโลกรัมละประมาณ145 บาทนะทุกคนนะมันเสียบได้ประมาณ40กว่าไม้นู่นเลยนะครับทุกคนนะประมาณ40 ไม้นะครับโดยประมาณกำไรดีนะครับลองซื้อมาขายดูนะครับทุกคนนะ สำหรับท่านไหนที่ไม่มีแมคโครมันไม่มีขายเนาะหอยโข่งหอยเชอรี่อะไรแบบนี้เนาะสามารถย่างขายได้นะครับ เพื่อนๆลอง search หาในช่องค้นหาใน Facebook นะครับว่าพิมพ์คำว่าหอยโข่งขายส่งนะครับหอยโข่งขายส่งนะครับทั่วประเทศไทยนะครับลองพิมพ์ดูนะครับมันจะมีกลุ่มขึ้นมานะทุกคนนะผมเห็นในกลุ่มราคา 8-90 บาทเองนะครับต่อ1กิโลนะทุกคนนะ ลองหามาขายดูนะครับสินค้าตัวนี้กำไรดีนะครับเนี่ยครับย่างแป๊บเดียวครับทุกคนนะเพราะเขานึ่งสุกมาแล้วนะครับหอยจำพวกนี้นะครับเนาะมันนึ่งสุกมาแล้วนะครับเราแค่ไปทำความสะอาดแล้วเอามาย่างนะคลิปสอนผมสอนไว้ในช่อง YouTube แล้วนะครับเข้าไปศึกษาดูนะครับวิธีการเสียบหอยโข่งวิธีการหั่นเนาะไอ้ที่ลงมาอีกชุดหนึ่งนั่นก็จะเป็นหนวดหมึกยักษ์นะครับหนวด IQF นะทุกคนนะแล้วมีคางผสมเล็กน้อยนะครับเนี่ยครับลองซื้อมาย่างขายดูนะทุกคนเนาะอะไรที่ย่างขายได้ลองเอามาเพิ่มมูลค่าให้ลูกค้าเราดูนะครับนี่ครับ นี่10 ไม้ครับลูกค้ามาซื้อนะครับนี่มีเวลาถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆดูเนาะเนี่ยครับ หอยโข่ง10 ไม้จัดไปราดน้ำจิ้มนะครับอร่อยอยู่นะครับลองดูครับลองดู